สวัสดีครับเพื่อนๆพวกผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยห่างหายไปสามวันนะคิดถึงกันแย่เลยนะมีคนมาตามเลยทีเดียวนะ <laughs> ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างนะขออภัยด้วยคลิปนี้มาดูเกมใหญ่กันบ้างนะใหญ่จริงๆ Yu-Gi-Oh! Duel Generation นะครับอันนี้ก็จะเป็นเกม Yu-Gi-Oh! นั่นแหละใครเคยเล่นการ์ดมาก็น่าจะพอทราบนะครับว่าเออมันมีลักษณะกติกายังไงก็แตกต่างกับ Yu-Gi-Oh! Bam นิดนึงนะ Yu-Gi-Oh! Bam เนี่ยมันจะ เขาเรียกว่าอะไรมันจะแก้กติกาอะไรหลายๆอย่างนะครับแต่ว่าไอเกมนี้เนี่ยไม่รู้เหมือนกันยังไม่ได้เล่นเลย <laughs> ไม่น่าจะมีการแก้กติกาใดๆนะครับน่าจะแบบเล่นเหมือนกับเอ่อ duel กันแบบจริงๆจังๆเลยนะฮะดูจากรูปนะครับเนี่ยผมดูรูปนะผมยังไม่ได้เข้าไปเล่นเลยเขาแค่โหลดผมก็จะร้องไห้แล้วนะฮะหกร้อยกว่าเมกนะครับเตรียมพื้นที่ไว้ให้ดีประมาณหกร้อยห้าสิบเมกนะครับอ่ะก็ไม่พูดมากทำเพลงเล่นเลยแล้วกันนะฮะ Open ก็คือไม่เคยเล่นมาก่อนนะอันนี้ก็จะเป็นแบบ cast สดนะ cast สด <laughs> มาหนึ่งให้ sync กับ Google Play อีกแล้ว อ่ะ ก็จัดการให้เรียบร้อยใครอยากให้เห็นเพื่อนใครอยากให้เพื่อนเห็นเล่นก็ไม่ต้องมาแก้แต่ผมไม่อยากให้ใครเห็น <laughs> เอาละ เอาไงดีมาแล้วนะครับโคนามิอันนี้เป็น Official เลยเนี่ย Alter Ocean โอ้ยเสียงดังไปนิดนึง โชเนนชัม Yu-Gi-Oh! Duel Generation กดเข้าไปเล่นเลย อ่า Welcome Duelist นะครับมาถึงก็จะสอนนะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกที Online Capacity โอ้อันนี้คือสามารถ register ได้เดี๋ยว register ดีกว่า อ่าก็จะมีแบบว่า ให้ใส่ username password นะครับแล้วก็อีเมล นะก็อันนี้ก็ขอให้ล็อกอินไปนะแล้วก็ต้องตกตกลงด้วยว่าอายุเกินสิบสามนะครับเฮ้ยเกมนี้ใหม่หรือเก่าเนี่ยเออ cancel ไปก่อน อ่าเล่นธรรมดาก่อนอันนี้อ๋อนี่การ์ดโชว์เฉยๆนะอ่าเดี๋ยวก่อนไปเล่นเดี๋ยวดูดิปฏิทินนี่อะไรวะ อ๋อต้องต้องล็อกอินก่อนนะอันนี้ก็จะเป็น achievement อ่าใช่นะมี achievement อยู่ข้างล่างเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันก่อน เอ่อ มี option sync กับ Facebook ได้ด้วยนะเปลี่ยนภาษาได้นะใครอ๋อฝรั่งเศสอิตาลีเยอรมันเอาไม่มีญี่ปุ่นเว้ย Tool Tips อ่าอันนี้ก็จะเป็นคอยสอนการเล่นนั่นเองผมเก็บไว้อย่างนี้ดีกว่า Save and Exit อ้าวไอ้เหี้ยแม่ง exit ออกมาหน้านี้เลยเหรอ ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเราไปลองดูว่ามันมีโหมดเนี่ยเห็นอยู่เนี่ยแคมเปญ อ่า Deck Editor นะ Multiplayer ก็เดี๋ยวขอเล่นแคมเปญก่อนนะ No record for campaign progress อ่านี่คือเริ่มนะเริ่มเล่นเลย เอาเมื่อกี้กูกดอะไรไปเนี่ย กดรัวไปก็ลำบากอีก <laughs> ชื่อชื่ออะไรนะอันสุฮะ Deck Angel Fairy อ่ะลองเล่นดู นี่ตัวละครเราเหรอน่าจิ้มลิ้มมากนะ อ่าอันนี้เขาจะสอน ฝังฉุบก่อนใครจะได้เริ่มก่อนอ่าเราเริ่มก่อน First to go อันนี้พอเราชนะเราเลือกได้ด้วยนะว่าจะลงก่อนลงทีหลัง แล้วแต่ลงก่อนก็ได้คือใครไม่เคยเล่นยูกิอ่ะแนะนำไปศึกษา แนะนำไปศึกษาไอ้นี่ก่อนเลย กติกาการเล่นก่อนเลยนะครับ อันนี้ต้องขออภัยจริงๆ ผมคงไม่มีเวลาว่างมาอธิบายหมดทุกอย่างนะครับ อ่าโอเค มาถึงเริ่มก็เราก็จั่วเอาการ์ดอะไรลงไปดี เดี๋ยวก่อน ผมจำผมจำคุณสมบัติของการ์ดไม่ได้เลยอ่ะ เดี๋ยวนะ ไออย่างไอแมงเต่าทอง destroy all level สี่ monster อ๋อโอเค เดี๋ยวค่อยลงไป อ๋อผมดูก่อน โอ้ นี่ ป้องกันดีกว่า เซต อ่าถ้า summon ก็คือจะลงไปแบบหน้าหงายพร้อมโจมตีนะฮะ เซตก็คือจะคว่ำไว้นี่อะไรเนี่ย K ห้าร้อย life point destroy one face up spell or trap card เออ ดีดีดีเซตไปก่อน อ่าผ่าน turn ยังไงวะ เฮ้ย เอาจริงดิ เฮ้ย กูผ่าน turn ไงอ่ะ อ่าโอเค กด end phase ได้เลยอ่า draw phase ก็จั่วนะฮะ stand by phase ก็คือลงการ์ด main phase ก็เป็นพวกโจมตรงโจมตีนะฮะ อ๋อไม่หมายถึง เออ นี่นี่นี่ main phase มาละ battle phase ก็โจมตีมา โอ้ยพันสี่นะ เสียใจ เราป้องกันเยอะกว่า <laughs> เออ อันนี้รู้สึกกติกาของจริงนะ เออ ใช้การ์ดจริงๆก็ดีเดี๋ยวผมโหลดเล่นในมือถือดีกว่า คือมันเป็นการกติกาจริงๆไง คือเล่นในนี้แล้วเอาไปเล่นข้างนอกได้ถ้าใครสะสมการ์ดนะ Draw phase มา นี่ได้แต่ตัวป้องกัน อันนี้กี่ดาวเนี่ย อันนี้สามดาว เห็นนะ มันพลังโจมตีเท่าไหร่นะ พันหกใช่ไหมเฮ้ยนี่ป้องป้องกันสองพันเลยวะ ดาวเดียวด้วยเนี่ย เฮ้ยมันเก่งเกินไปวะเนี่ย เซต ป้องกันไว้ก่อนนะ ไม่รู้ทำไงอะ end phase ไปเลย เออ กดตรงนี้นะ end phase นะ ถ้าไม่มีอะไรจะทำแล้ว <laughs> Stand by phase main phase อันนี้ห้าดาวเหรอ อ่ะมึงไม่ทำอะไรกูเหรอ ห้าดาวตัวนี้ นี่เป็นการ์ดเก่าไง การ์ดเก่าๆ คือแบบโจมตีแบบยังยังไม่แรงเท่าไหร่ เดี๋ยวนี้คือถ้าถ้าหกดาวเนี่ยโจมตีสองพันห้าเนี่ยถือว่าโอเค แรงใช้ได้เลย แต่การ์ดเก่าๆมันจะอย่างเงี้ยแหละ คือแบบพลังป้องกันกับพลังโจมตีค่อนข้างสมดุลกัน เออ จะเรียกว่าอย่างนี้ก็ได้ ไม่เหมือนการสมัยใหม่ที่เด่นทางด้านป้องกันหรือโจมตีไปเลย อ่ะแม่งทำคว่ำการ์ดไว้ ผม summon ดีกว่า นี่อะไรเนี่ย ใช้ได้เหรอ เอาจริงดิ เดี๋ยวดูแป๊บนึง เฮ้ย ซิง synchro ได้เหรอ เดี๋ยวดิ นี่การ์ด synchro ของเรานะ เดี๋ยวก่อน แล้วกู sync ตัวไหนได้เนี่ย และการ์ดสีดำผมเล่นไม่ถึง ผมเล่นถึงแค่การ์ดซิง synchro ใครเป็น tuner วะ ลงได้ปะวะ ใครเป็น tuner วะ ตัวไหนวะ นี่ปะ ไม่ใช่เว้ย ใครเป็น tuner วะ คือมันบอกว่าผมจูนลงได้แล้วอะแต่ว่า Select Monster to Special อ่ะนี่ไง ได้ตัวหนึ่งพลังโจมตีเท่าไหร่เนี่ย ไอ้เฮียมองไม่เห็น จอเล็กไปฮะ tuner อ่ะนี่ใส่ตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวจูนนะ นี่ select อ่า ได้แล้วนะฮะ จูน แล้วตัวนี้เราก็ตีแรงหน่อย ทิ้งคือหลักการของการจูนก็ เอาเป็นว่าไปอ่านกติกาแล้วกัน <laughs> เออ ถ้าจะให้ผมอธิบายกติกานี่ผมบอกเลยว่า นานแน่นอนอ่ะ เออ เสร็จไป Battle Phase ครับ เข้า Battle Phase เออ กด Battle Phase เพื่อโจมตีนะฮะ นี่ ตีการ์ดไปเลย ไปดิ เออ attack นี่ หัวจริงๆ น่าจะลากขึ้นไปตีอย่างนี้ได้เลยนะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เอฟเฟกต์มันเป็นอะไร ผมไม่ได้อ่านด้วย มาดิ เออ อย่างนี้แทบไม่ต้องสอน ไม่ต้องรีวิวให้ดูก็ได้นะเนี่ย ถ้าใครเล่นยูกิเป็นอยู่แล้ว เออ จบ turn เลยดีกว่า End Phase ตัวนี้ผมกลัวเป็นการ์ดนี้นี่ไง เขาเรียกว่าการ์ดอะไรนะ <laughs> การ์ดการ์ดแบบเอ่อมีความสามารถเอฟเฟกต์อ่ะ เออ จะอันตราย อ้าวแม่ง อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อหงายขึ้นมาแล้ว draw การ์ดขึ้นหนึ่งใบ ผมจำความสามารถเก่าการ์ดเก่าๆไม่ได้เลย เอาเฮียแม่ง summon ใครมา พลังโจมตีเท่าไหร่นะ พันแปดป่ะ มองไม่เห็น พันแปดนะ เราป้องกันเท่าไหร่พันหก <laughs> ร่วงเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็ตาย เข้าใจว่าแรกๆคงไม่มีการ์ดกับดักอะไรโหดๆหรอก หมายถึงเราด้วยนะ เอาละ draw phase เอ๊ะ you draw card activate the effect of the card การ์ดไหนวะ yes ใช้ใช้แบบรวดเร็วเหรอ select spell trap card control and one spell trap card your opponent อ่ะ select two card ทำลายนั่นเองนะฮะ ของเราของเราอันนึงของมันอันนึงอ่ะเฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่งแก้ <laughs> Chain Healing Activate มีการ์ดอะไรแก้ไหม มีไหมมีเอาแก้ไปอีก เออ <laughs> แก้ไปแก้มา สรุปว่าการ์ดพังทั้งคู่นะ ไป ตูม เด้งไป นายพอยบวกห้าร้อยไปกันเท่านั้นแหละน้อง เรียบร้อยนะ ใครเล่นยูกิไม่เป็นอย่างที่บอกนะ ไปศึกษากติกามาก่อนนะครับ นี่ห้าดาว เดี๋ยวดูก่อน นี่ defense แค่พันสองแต่หงายขึ้นมา monster สี่ดาวฝั่งมันตายหมดอ๋อนี่ลงไปปะ battle phase เลย ไปสองวันหนึ่งตีไป โอ้ย มันน่าจะลากตีได้เลยนะ มันเป็นในมือถือแล้วว่า มันไม่น่ามาต้องมาอย่างนี้นะ <laughs> สู้นานเลยแต่ละตาแม่ง แต่เราก็มันมันน่าจะให้เลือก deck ก่อนนะ นี่แม่งไม่ได้เลือก deck เลย deck ใครก็ไม่รู้เนี่ยแม่งได้มา น่าจะให้แบบเลือกแบบ starter deck หน่อย เล่นแบบ deck แบบไหนแบบยูกิแบบไคบะอะไรอย่างนี้ อ่า มันมีให้เล่นก็บุญโขแล้วครับ end phase ไป อ่า เกมช้าไปหน่อย น่าจะมีคนเร่งความเร็วนะ เร่งได้ป่าวะ อ๋อกดอะไรไม่ได้เลยถ้าอยู่ turn ศัตรูอืม อะไรอ่ะ อ๋อ การเดิม มันก็คงจะยิงใส่ ยิงใส่ตัวนี้เรา <laughs> เออสองร้อยเจ็บจุงเบย เฮ้อ เดี๋ยวผมลองดูว่าปรับความเร็วได้ไหม ไม่งั้นก็เสียเวลาโดยใช้เหตุ อ่า draw มาอีกโอ้ยอันนี้อันนี้ตีพันหกมั้ง เดี๋ยวปรับเอฟเฟกต์ปรับอะไรได้บ้าง surrender นี่ยอมแพ้นะ setting ไม่มี ไม่มี ไม่มีการปรับนะฮะ main menu คือกลับไปหน้าเมนูนั่นแหละอ่ะ ลงไหม Battle Phase ตัวนี้ตีพันหกนะแรงกว่า ไม่เป็นไร พยาบาลหัวสองพันหนึ่งล่วง เอาละตีต่อไป คือมันเป็นภาษาอังกฤษก็ดีอย่างอ่ะ เราอ่านออกง่าย บางบางการ์ดแบบเป็นภาษาญี่ปุ่นเอ้ยไม่ให้ สมัยก่อนแบบยูกิมีแต่ภาษาญี่ปุ่นไง มันก็ ตีความหมายมั่วบ้างอะไรบ้าง เออ เมื่อก่อนอะเมื่อก่อนเล่นที่โรงเรียนไง แล้วบางคนบอกเฮ้ยเนี่ยการ์ดตัวนี้เอฟเฟกต์แบบนี้นะ อะไรอย่างงี้ จริงๆแม่งไม่ใช่เลย <laughs> มันเป็นภาษาอังกฤษก็อ่านเอานะ ค่อนข้างง่าย มันไม่มีเวลากำหนดด้วยไง มันก็เออเล่นชิวๆ แต่ถ้าเล่นกับคนอื่นผมว่าน่าจะกำหนดนะ อ่าแม่งปอกหมอบไว้ครับ เราเอาตัวที่ตีแรงๆไปก่อน ตัวนี้ตีเท่าไหร่วะ เนี่ยอ่อนดอยมากแต่ละตัว เฮ้ยเดี๋ยวนะ synchro ได้อีกเหรอ มันมันให้มันให้เรา sync ได้ก็ sync เลยฮะ นี่ตัวนี้ พันแปดนะครับบีส อ้าวเฮ้ยไม่ได้เดี๋ยเพราะว่าถ้าเกิดเรา sync เนี่ยพอเรา synchro ปั๊บ แน่ไม่ได้ เพราะว่ามันต้อง sync เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว cancel ดีกว่าเออไม่เอาไม่เอา เพราะว่าต้องมี monster เยอะกว่านี้ เพราะว่าเดี๋ยวตัวนี้เราหายไปผมร้องไห้เลย เพราะว่าตัวนี้เก่งสุดของเราเลยไง ตีไป เฮ้ยเดี๋ยวอีกทีดิ sync synchro ได้วะ เลือกสองการ์ดได้ปะเออ การ์ดสีดำต่างกับสีขาวไงวะจำไม่ได้เออช่างแม่งอะเล่นไปก่อน นี่พันแปดเดี๋ยวดูเอฟเฟกต์ก่อนครับ เอ้ยสีสีขาวแต่การ์ดสองใบนั้นยังอยู่เอ้ยสีขาวการ์ดสองใบไม่อยู่แต่สีดำการ์ดสองใบอยู่ เลเวลอะไรนะสองเลเวลสี่ monster once per turn you can detach one โอ้ โหต้องเสียอ่ะลุยเลย Battle Phase ตัวตีแรงตีไปก่อน ปั๊บสักพักมาปุ๊บอ๋อโอเคนึกว่าเป็นการเอฟเฟกต์ ถ้าเป็นการเอฟเฟกต์นี่เสียวสั่งหลังมากมากมากเลยตีเอาลุกลุกอะไรวะตีดิไอ้ attack direct attack โจมตีเข้า life point โดยตรงหัว อีกทีนึงมึงดองเฮงแน่ end phase ไปเลยไม่ได้ใช้การเอฟเฟกต์เลย <laughs> Draw phase ลงอะไรมา ลงมา มันคงต้องหมอบหนีผมแน่ๆ คงไม่มีตัวไหนตีแรง นั่นไง เดี๋ยวไม่ใช่แม่งหมอบโฮลี่เอลไว้ turn หน้าแม่งไม่ตายเลย อันนี้การ์ดอะไรกัน When monster you control declare an attack until end phase that monster gain โอ้ พูดง่ายๆคือเพิ่มเป็นกับดักแบบที่เพิ่มพลังโจมตีอะ summon ลงไปตีเลยนี่เป็นไง พลังเจ็ดร้อยกูก็ตี <laughs> Battle Phase ตีไป อ่าโอเค เรียบร้อย Attack เรียบร้อย ตายนะ life point หมดแล้ว โอ้ โอเค นี่ครับ คือ Yu-Gi-Oh! นะ ใครๆ ถ้าใครไม่เคยเล่นก็ไม่รู้จะบอกยังไงนะอ้าวมีการประเมินด้วยนะครับ ว่าเราเล่นคะแนนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะเรากด continue ไป เอา achievement แม่ง unlock เลย you have earned the first โอเค เป็น achievement นะฮะ ได้การ์ดมาหนึ่งอัน โอ้การ์ดอันนี้ดี เป็นการ์ดของโจโนวิจินะ เซตโจโนวิจิ เอาให้เดี๋ยวนะ มันมีหกดาวนี่คืออะไรวะ เดี๋ยวลองกดเข้าไปดูดิ อ๋อ มันมี duel ทั้งหมดหกครั้งนะ ถ้าไม่รู้ว่าดาวยิ่งเยอะ มันจะยิ่งเก่งขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ นี่คือโหมดเนื้อเรื่องนะครับ อ่ะ manage deck นิดนึง จัด deck นิดนึง ดู deck ของเราฮะ คือจัด deck เนี่ยได้รู้สึกกี่ใบนะ เดี๋ยวก่อน Would you like to create a copy ไม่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  อ้าวแล้วกูเข้าไปไงวะ โหลด deck อ่ะ อ๋อโอเค ต้องโหลด deck ก่อน การที่ใส่ได้สี่สิบถึงห้าสิบใบมั้งนะผมจำไม่ผิดนะ เออ เดี๋ยวก่อน โอ้โห ดูยากชิบหายเลย คือข้างบนนี้คือการที่เรามีนะสี่สิบใบนะ ใส่ไปเกินได้ครับ แต่ยิ่งใส่เยอะก็ไม่รู้ว่ามันแล้วแต่คนไง บางคนชอบใส่หลายหลายใบหกสิบใบได้อะผมก็เคยนะจัด deck ห้าสิบสองใบอะ <laughs> แต่ผมรวมพวกนี้ด้วยนะ รวมพวกแบบไอ้การ์ดที่เป็นแบบสีฟ้า เออ extra deck อะเออ รวมไปด้วย เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้กูได้อะไรมา คือดูยากที่หายเลยเนี่ย เอาจริง แล้วจะรู้ได้ไงว่ามันอยู่ใน deck กูแล้ว เฮ้ย my god filter ยังไงนี่อ๋อ ต้อง มัน มัน มันเปลี่ยนได้ครับว่าเราจะดูแบบไหนมันฟิลเตอร์ได้ แต่ไอการ์ดที่เราได้มาเมื่อกี้ดูยังไงอะ นี่ไงเลเวลหกนี่ป่ะ ไม่ใช่ นี่ Fire Wing Pegasus นะโอ้การ์ดนี้หาโคตรยากเลย มันการ์ดเก่าแล้วล่ะ ผมเคยมี ผมมีแต่ Blue Eye Ultimate Dragon นะ ใครสนใจก็บอกผมแล้วกันนะ ขายให้ถูกๆ <laughs> เดี๋ยวกัน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เราได้ เออ เราได้การ์ดเอฟเฟกต์มาหกดาว งี้เราฟิลเตอร์ตามเลเวลได้ไหมเนี่ย ปิดว่ะไม่เอา เอ้าไอ้เหี้ยกูไม่ฟิลเตอร์ มันน่าจะเรียงตามเลเวลได้ เดี๋ยวนะ เออ ไอตัวเมื่อกี้ห้าดาวหรือหกเออ นี่ไงได้มาใหม่ เออ ได้มาใหม่ นี่ ใส่มาเลย เออ ที่อย่างงี้แม่งลากได้ คือการนี้เอฟเฟกต์คืออย่างเงี้ย เอากดดูไม่ได้อีกเหี้ย <laughs> จะดูได้อยู่ไม่ได้เลย ผมจะบอกอันนี้คืออ๋อนี่เนี่ยมันมันมองไม่เห็นเลยมันเล็กมากเลยอะ น่าจะทำเป็นเวอร์ชัน พี ซี นะครับอย่างเงี้ย คือถ้าใครมือถือเล็กๆ bye bye เลยอะเล่นไม่ได้เลยอะคือมันมองไม่เห็นเลยอะให้อ่านอ๋อนี่นี่อยู่ตรงนี้อยู่นี่ นี่นี่นี่ก็คือง่ายๆนะ ถ้าตัวเนี้ยมันอยู่ในสนามนะครับ แล้ว มี warrior หรือเป็นพวกนักรบอะเออถ้าทำการโจมตีอะจะได้โบนัสเพิ่มห้าร้อยเออเท่านั้นเอง ก็ก็แรงอยู่อะเวลาสู้ตัวเนี้ยสู้ demon ได้ demon โจมตีสองพันห้าร้อยไง แล้วใช้การเนี่ยตั้งโจมตีใส่ demon เลย พอเข้าสู่ battle phase เนี่ย พลังโจมตีเพิ่มห้าร้อยเออ มันก็จะกลายเป็นสองพันหก มันก็ต้องดูนิดนึงดูนิดนึง เดี๋ยวก่อน นี่การ์ดเราใส่ไปยัง นี่การ์ดอะไรวะ Select one trap from your deck and place on the top of your deck ไม่เอา นี่เอานาโรอามาโซเนต Change to attack คือต้องต้องดูการ์ดเนี่ย ผมชอบการ์ดที่เป็นเอฟเฟกต์อ่ะ เออ ต้องดู มันมันพลิกเกมได้ คือมันเคยมี เคยมีนักแข่งอ่ะ ไอยูกินี่แหละ เออ แบบว่า มีมีมีตัวที่แบบ ตีแรงๆแค่ตัวเดียวนะ demon สองใบ ถ้าจะไม่ผิดนะ ที่เหลือเป็นการ์ดแบบ เออยามิการาสึอะไรอย่างเงี้ย เออ อ้าว อันนี้เขาบอกว่า เอ้ย มีการ มีการเปลี่ยนแปลงนะ save ไหมอ้าว save ไปเดเออ สร้าง deck ใหม่ได้นะ เออ เราไปไปดูอย่างอื่นกันดีกว่า เพราะว่าถ้าเล่นกันอย่างนี้นานแน่นอน duel ทีหนึ่งสิบนาที นี่อะไรเนี่ย เช็ค app version อีก ไม่เอาไม่ login เดี๋ยวก่อน Deck Editor ก็เหมือนเมื่อกี้แหละ อันนี้ multiplayer อ่า ไปเล่นกับใครล่ะ อ่า ต้อง login ก่อนนะวันนั้นผมขอ bye แล้วกัน อ่า leaderboard อ่ะมีมีให้ดูด้วย แม่งต้อง login ทุกอย่างคือต้อง login ว่ากันเถอะ เออ How to play อ่ะมีการสอนด้วยเพราะนั้นถ้าใครอ่านภาษาอังกฤษออกแล้วเล่นไม่เป็นนะ ก็มาดูได้นะ นี่จะมีสอนหมดแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เอ่อ ใครอยากอ่านภาษาไทยไปดูใน Google มีฮะ search เลย มีมีผมเคยเจออยู่เหมือนกัน นี่มีสอนหมดนะ ในนี้ก็มีนะฮะ โอ้โห เจ๋งเจ๋งเจ๋งเพราะนั้นคลิปนี้ถือซะว่าผมมาแนะนำกันกันว่า ใครอยากเล่นเกมยูกิ เออ ใครอยากเล่นเกมยูกิที่เหมือนจริง ไม่ใช่ Yu-Gi-Oh แบบที่มีการเปลี่ยนกติกา แต่นี่คือยูกิของจริงนะ การ์ดที่ได้มาก็ เดี๋ยวนะ มึงไม่มี shop เหรอ ที่สุ่มการ์ดเหรอ ได้จากไอ้นี่อย่างเดียวเหรอ ช่างแม่งแล้วกัน <laughs> น่าจะมี shop นะ เออ ให้แบบว่า สุ่มการ์ดอะเหมือนในเกมบอยภาคเกมบอยอะเออ ไม่ใช่สุ่มการ์ดอะไรอย่างงี้ไม่มีนะ โอเคก็ ถือซะว่ามาประชาสัมพันธ์กันแล้วกัน <laughs> มียูกิให้เล่นแล้วนะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอแล้วเจอแล้ว นี่ไง เออ มันอยู่ตรงนี้ นี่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  <laughs> เดี๋ยวนะ ใช้หกร้อยยูกิ point ในการ booster คืออะไรวะ อันนี้อยู่ในโหมดพรีเมียมเหรอ login require ทุกอย่างเป็น login คือนี่คือสุ่มการ์ดนั่นแหละ อันนี้ไม่มีแพ็คให้เลือกเลยเนี่ย ไม่มีแพ็คอ้าวนี่อันนี้เป็นอยากจะโชว์ว่าต้าน ยู ไอ คือไม่มีแพ็คให้เลือกอ่ะ เออ แย่เลย ถ้ามีแพ็คให้เลือกเหมือนของจริงอ่ะ บางบางผมเคยเห็นในเกมบอยเอ่อแอดวานซ์นานแล้วนะ ก็ก็ใช้แบบ เออเป็นแพ็คจริง ๆ ที่มีขายในในความเป็นจริงในโลกของเราเนี่ยแหละ เออ อย่างนั้นเลยนะครับ ก็อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องไปเล่นกันต่อเองแล้วกันนะ ผมแค่ duel รอบเดียวผมก็เหนื่อยละเดี๋ยวผมไป ปั้น deck ให้เก่งๆก่อน เดี๋ยวเจอผมใหม่ <laughs> เดี๋ยวโหลดใส่ในมือถือไปก่อน อย่าลืมนะ หกร้อย เมกนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปไลค์เพจ No Name Gaming ที วี ด้วยนะ แล้วขอขอบพระคุณทุกท่านด้วยติดตามผมมา หกพัน กว่าคนแล้วนะ ก็ไม่นึกว่าจะมีวันนี้ขอบคุณมากๆนะ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามอีก อีกแฟนเพจที่เป็นพันธมิตรของเรานะ คือ Mobile Game Caster Thailand แล้วก็เกมมือถือญี่ปุ่นนะฮะ มีมีมี partner หลายเจ้าเหมือนกัน แต่ว่าบางคลิปก็ลืมพูดนะฮะ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้นะ ก็นาย Shorty Bluejova ขอตัวลาไปก่อนแล้วเราพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ ขอให้โชคดีครับ บ๊ายบายครับ